เบิ่งเด้อ มันหยังนี่พี่น้องเอ้ย ปาด ปู กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อ <sighs> ตาสว่าง กินโซ่ก่อน ยังบ่ทันได้ทักทาย <coughs> มื้อนี้เด้อค่ะ อรธิดาพาเพลิน สิมาชวนกินตำบักหุ่ง ตอนนี้อัดคลิปกับเวลาประมาณ ยังบ่ทันเที่ยงดอก หากะ 9 โมง 40 แต่ว่าเป็นหยังวะติ คือกินแต่เช้ากระดอกกระเดือ พุ้นนะ ปูพุ้นนะ ปูเด้อค่ะเด้อนี่ ข้อยอยาก ข้อยอยากส้ม คนลางคนก็สิว่า แพ้ท้องบ่ แพ้ท้องจังใด ผัวข้อยบ่อยู่เนาะ ผัวไปกรุงเทพฯ คิดอยาก บ่ได้ท้องบ่ได้หยังดอกค่ะ พี่น้องค่ะ ข้อยอยาก ข้อยชวนนั่นหัวหน้าข้อยกิน หัวหน้าข้อยผัดยังคาเวียกอยู่พุ้นนะ ข้อยก็สิซ่วยก่อนลาวซะแล้ว เพราะมันอยากเนาะ คนละนัวปลาแดกอันนี้ค่ะ น้องเอ้ย เบิ่งข้อยสิซดให้เบิ่ง ว้า พวกเจ้าเคยเห็นอยู่บ่คนซดน้ำตำบักหุ่ง คนละแซ่บ ลูกอีนายอันนี้ เฮ็ดหยังก็แซ่บ <laughs> ย่องเจ้าของก็เป็นเนาะ เด้อค่ะเด้อ มีคนคิดฮอดอยู่เด้ ร้านตำบักหุ่งอรธิดาพานัวของข้อยค่ะ แต่ว่าข้อยบ่ทันได้พร้อม โอ้ย กราบขอบพระคุณหลายๆ ลูกค้าก็ได้ เพิ่นน่ารักทุกคนตัวค่ะ เพิ่นถามหาร้านเจ้าไปไส อรธิดาพานัวย้ายไปไสน้อแม่ใหญ่อันนี้ บางคนฮอดด่าข้อยพู้น อีนายห่านี่เซาขายเฮ็ดหยัง ข้อยสิกินไสละบาดนี้ ว่าซั่น ลูกค้าก็ได้ <laughs> เดี๋ยวเด้อ ข้อยขอเวลาจักปีสองปีก่อน ข้อยก็อยากมีเงินมีทองเป็นก้อนเนาะ สิได้ปรับปรุงร้านใหม่ๆ เฮ็ดร้านใหม่ เฮ็ดหม่องนั่ง เฮ็ดหม่องจอดรถ เฮ็ดหม่องอยู่หม่องเซาจบเจือก่อน ข้อยจั่งสิเปิด คือว่ามื้อนี้ก็บ่แม่นมากินโซ่ซื่อๆเด้อ มาแจ้งข่าวให้ลูกค้า เอื้อยๆ พ่อแม่พี่น้องหั่นล่ะ ลุงป้าน้าอาปู่ย่า เพิ่นก็เป็นแฟนคลับ เพิ่นก็เป็นลูกค้าประจำเนาะ ผู้ลางคนน่ะกินซุมื้อ คืออันอีนางหนึ่งหลาน กับหมู่เพิ่นหาเฮือนข้างๆ กันค่ะ กินซุมื้อ ขอบคุณหลายๆ เด้อ ที่บ่ปะบ่ถิ่มกัน ที่อุดหนุนกัน แต่ว่าเฮ็ดจั่งใด มันจำเป็น มันมีเหตุให้ต้องเก็บซะก่อน เพราะว่าพ่อข่อยบ่สบาย พ่อใหญ่หนูลาวเป็นเบาหวาน ข่อยก็ยากเที่ยวไปเที่ยวมาเนาะ ค่าน้ำมูกน้ำมันก็แพง ข่อยก็เลยเก็บร้านซะก่อน เมือเบิ่งพ่อเจ้าของซะก่อน แล้วค่อย สามีข่อยก็ไปหาเงินหาคำอยู่กรุงเทพฯ ก็เลยต้องเก็บก่อน นั่นล่ะ กะวอนเด้อ วอนอันลูกค้า อย่าฟ้าวลืม อย่าฟ้าวลืมอรธิดาพานัวเด้อค่ะเด้อ ยังอยู่ค่ะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ บ่เกิน 2 ปีค่ะ สิเปิดใหม่แล้วก็ใช้ไรกว่าเดิม ซันเดล ปู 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 เบิ่งได้ค่ะปู ปูก็ยังแซ่บ คิดเบิ่งตอนตำบักหุ่งสิแซ่บส่ำใด ใจข่อยอยากหยุมมาพุ้นเด้นี่ บ่ได้มักใส่ซ้อนเด้ แต่ว่ามันบ่สุภาพเนาะ อัดคลิปอยู่นี่ค่ะ บ่แม่นข่อยอู้งานเด้ค่ะ บ่มีลูกค้า พุ้นละ นั่งถ่าลูกค้าพุ้นละ สวยจังน้อยพุ้นละ ลูกค้ายำก็ได้ มื้อหน้าสิมาชวนกินยำเด้อค่ะเด้อ ยำก็แซ่บแซ่บ กินยำใดก็แซ่บ ยำร้านนี้เด้อ ร้านอันนี้นี่จ้ะ ร้านยำแซ่บทะเลเถื่อนเด้อค่ะเด้อ ยำหยังก็แซ่บ ร้านลาวค่ะ กินเทื่อใดยามใดก็แซ่บ เพราะหยังวะติ เพราะว่ามันเป็นสูตรของเพิ่น จักเพิ่นใส่หยังแหน่ดอก หักแซ่บ ยำหยังก็แซ่บ ใส่พริกหน่อยก็แซ่บ ใส่พริกหลายก็แซ่บได้ ยำลาวค่ะ อีหลี ข่อยหารับประกันคอนเฟิร์ม ตำบักหุ่งข่อยคือกัน ยองเจ้าของก่อน ตำเผ็ดก็แซ่บ ตำบ่เผ็ดก็แซ่บ ลูกค้าว่าดอกว่า บ่ได้ยองเจ้าของดอก <laughs> เอ้า ส่ำนี้แหละพี่น้อง เทื่อหน้ามาชวนกินยำเด้อ มื้อนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ อย่าลืม ผู้ใดมาเบิ่งอันคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้ข่อยแน่ กดติดตามให้ข่อยแน่ กดซับสไครบ์ใบมะกรูดให้ข่อยแน่เด้อ เทื่อหน้าค่ะ สิมาร้องเพลง สิมาลำสู่ฟัง มีอีกหลายสิ่งหลายแนวล่ะ อรธิดา พาเพลินสิมานำเสนอเด้อค่ะเด้อ จั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้ข่อยแน่เด้อค่ะ โอ้ยเผ็ด มื้อนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ เผ็ด